สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ จุด
จุด
สุด
สุด
ยอด
ยอด
ยอดสาว อ่ะ
โอ๊ยขอ
ขอจากเคล็ด
เออ
อะไรคะ
ไม่ได้สวัสดีค่ะสวัสดีเด็กๆด้วยนะ
สวัสดีค่ะ อะไรคะเด็กๆของพี่
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
ทำไมทุกคนถามว่าทำไมวันนี้ต้องนอนต้องอยู่ท่านี้
ค่ะ เพราะว่าเนื่องด้วย
กระโปรงสั้นมากคือไม่อยากจะหันน้องไปหาหน้าจอกลัวว่าจะตกใจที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 
อืม อืม เออ
อะไรอะไรทีที
คืออะไรมาทีที
ก็วันนี้จะคุยเรื่องนี้แหละไอ้เรื่องความถี่ความไม่ถี่นี่แหละค่ะ
เรื่องอะไรคะ อืม ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของเซ็กส์นั่นเองค่ะ
พอดีมีน้องผู้หญิง
น้องอีกแล้วเนาะเออ
น้อง
นางเยอะญาติเยอะนะนางเพื่อนสนิทเยอะนะ
ญาติเยอะ สมัยนี้น้องๆจะมีคำถามเยอะ
เอออืม ค่ะ
พี่ๆไม่ค่อยมีแล้วคำถามเพราะว่า
อืมอืมอืม
professional กันแล้วน้องก็เลยมาถามพี่
อ่า จ้ะ
น้องก็บอกว่าพี่คะ
อืม ค่ะ
การที่หนูว่าอยากมีเซ็กที่ฉี่อะ
อือฮึ
พี่ว่าหนูปกติดีปะคะ
อ่า ก็ปกตินะคะ
ใครก็อยากยังวัยรุ่นอยู่อ่ะไฟร้อนไฟแรงก็อยากมีเซ็กถี่ๆปะแล้วอะไรรู้ปะเขาบอกว่ายิ่งมีเซ็กถี่ๆนะคะ
อืม อืม ค่ะ อืม
ในสำหรับผู้หญิงนะเขาบอกว่าจะทำให้ดูเด็ก
อืม ใช่
ดูใสดูอ่อนเยาว์
เพราะ ว่าอะไรมันได้มีการพอมันถึงจุดสุดยอดของเราไง
เขาเรียก หลั่ง
มันก็จะหลั่งออกมาแล้วจะรู้สึกแบบ
ฮอร์โมนเอนโดรฟิน
เวลาเรา ขนาดเนี้ยมันก็ฟินแล้วนึกออกปะ
ยังไงนะ <laughs> คืออะไรต้องกระตุกกระตุกวะ
เออจะประมาณอย่างนั้นเห็นปะมันก็จะรู้สึกแบบฟินแล้วมันรู้สึกแตะแล้วแตะถึงแบบข้างบนแหละจุดสุดยอดของเราละอืม
ฟินปะ ก็คือถึงจุดสุดยอดหรือว่ามีเซ็กบ่อยๆเขาบอกว่าจะทำให้เราเนี่ยดูเด็กดูอ่อนกว่าวัยเขาบอกว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยควรจะมีเซ็กประมาณกี่ครั้งรู้ป่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ห้าหกเจ็ด
5 6 7 5 ครั้ง up อะ
ถูกต้องแต่ว่า
มีได้แต่
ในปัจจุบันนี้เราทำได้ไหม
ทีแต่ว่าทีของน้องนี่หมายถึงว่า
ทีทีแบบไรนะทีที
ทีทีที นี่หมายถึงของน้องนี่หมายถึงว่าต่อรอบเหรอ
เออ จะไปรู้เหรอเขาถามเธอไม่ใช่เหรอ
วันหนึ่งเนี้ยขอมีแบบว่าที
อ๋อ
วันหนึ่งขอ3 รอบ4 รอบ
มันอาจจะได้แค่เป็นบางคนนะคือหมายถึง
ถามผู้ชายก่อนไหม
ใช่เป็นบางคนที่เขามีลักษณะแบบนั้นเหมือนเรา
ถามผู้ชายที่เป็นคู่ของคุณก่อนไหมว่าเขาถี่อ่ะเขาไหวเปล่า
อืม ใช่
คือมันไม่ได้ผิดปกติมันไม่ได้แปลกก็คือมันถี่ได้แต่ว่าไหวเปล่า
ถูกต้องค่ะ ใช่ ใช่ต้องถามคู่ของคุณด้วยนะคะว่า
<laughs> ใช่ค่ะ
มีไหวเปล่าเขาบอกว่าเขาตัวเขาเองเนี่ยอยากมีเซ็กถี่ๆใช่ไหมแต่ว่าเรา
ไหวป่ะ
คืออะไร คืออะไร
ก็เวลาจะชวนให้เขาที่ถี่มันก็ต้องมีอะไรแบบว่า
เขาตีนเขี่ยงนี่เหรอเจ๊
เขี่ยอะเวลาไปกินข้าวเห็นปะ ก็ต้องนั่งตรงข้ามกันใช่ปะ
อืม อืม
แล้ว
มองตา
เราก็มีการบอกในเขาแล้วก็เขี่ยเขาแบบนี้
อื ม
คือกินข้าวเสร็จแล้วก็
บอกในแบบนั้นเหรอหนูมือไปอย่างนี้เลย
นะ เอาเหรอ
เออ
อย่างนี้เลยเหรอ
บอกในเออบอกใน
บอกใน
แต่เออ อยู่ดีนะ
เดี๋ยวเจอกันนะคืนนี้
เช็คเขาเรียกเช็คของ
ไม่พี่เขี่ยก็พอแล้วสกิสกิอ้าว
เช็คของ อ๋อ รู้เรื่องใช่ไหมโอเค
โอเค
พยักหน้าปะ
พยักหน้านิดนึงเงือบเงือบอ่ะแล้วยังไงแล้วยังไงเขาก็บอกว่า
แล้วคืออะไรน้องบอกไหมว่าแฟนโอเคไหมหรือว่าอะไรที่เขามาถามพี่อะ รู้สึกว่าแฟนไม่โอเคใช่ไหมที่ตัวเขาจะมีที
แฟนไม่ค่อย คือเขาคงอารมณ์ประมาณว่าพอผู้หญิงบอกว่าอยากจะมีที
อืม ค่ะ
ผู้ชายก็เหมือนไม่ไหวมันก็เป็นข้อแก้ตัวหรือเปล่าว่าเอ้ยเหนื่อยอ่ะเอ้ยงานอ่ะเอ้ยอะไรอย่างนี้แล้วผู้ชายก็จะต้องแบบว่า
อืม อืม อืมอืมอืม
กลายเป็นมาพูดว่าเธอเยอะเกินไปหรือเปล่า
เออ
เธอผิดปกติไหม
เออ
เธอเขาเรียกว่าเธอเซ็กจัดไปหรือเปล่าแบบนี้
อ่า น้องก็เลยรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเราปกติดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้ใช่ไหม
เอ๊ะ หนูเซ็กจัดหรือเปล่าคะพี
อ๋อ่ อ่ะโอเคทีนี้เนี่ยเราจะต้องตอบแบบมุมกว้างๆแบบสาวสาวแบบสวยๆตอบแบบ
ค่ะ อะไรคะ เยอะอ่ะ
เออ <laughs> เราตอบแบบมุมกว้างๆว่า เรื่องพวกเนี้ยเราต้องคุยกันก่อนค่ะเออ
อืม
การที่เขาไม่ได้ตอบสนองเราในเรื่องที่เราอยากจะนีดเขามากๆเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขางานยุ่งเขาไม่มีเวลา
ค่ะ ค่ะ
เขาเริ่มอายุเยอะหรือเปล่าหรือว่าอะไรหรือเปล่าสิ่งพวกนี้มันแก้ไขกันได้ถ้าเกิดว่าคุณลองมาคุยกันแล้วก็ให้เขาปรับถ้าเกิดว่าปรับไม่ได้เป็นการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้อย่างนี้
อืม หาตัวช่วยง่ายกว่าไหม
ถูกเออหรือว่าหาตัวช่วยก็ได้แต่บางคนเนี่ยเขาก็จะแบบว่ามี แบบสมมติว่าถ้าเราแก้ที่ตัวแฟนเราไม่ได้แล้ว
ก็ต้องแก้ที่ตัวเองปะ
บางคนเนี่ยถึงขนาดต้องไปซื้อกินข้างนอกเพราะเหมือนอารมณ์ประมาณว่า
อะไรนะ
ไปซื้อกินข้างนอกแล้วก็กลับมาผู้ชายก็ในกรณีนี้อาจจะเป็นผู้ชายด้วยก็ได้แล้วผู้หญิงคือแบบบ้างานอะไรอย่างเงี้ย
ผู้หญิงไปซื้อกิน อ๋อ ใส่มี ผู้ชาย ที่ไหนส่งมาบอกหน่อยดีว่าอยากมีทีทีอะที่ไหน
<laughs> คือมันเป็นไปได้หลายอย่างค่ะจะเป็นผู้ชายก็ได้จะเป็นผู้หญิงก็ได้นึกออกป่ะในความที่ต้องการความถี่แล้ว
เออเออ ค่ะแต่ว่าในกรณีนี้มันเป็นกรณีผู้หญิงที่เขาอยากทีแต่ผู้ชายอ่ะไม่ตอบสนองความถี่ของผู้หญิงพี่ก็แนะนำไปเลยนะคะว่าพี่จะจัด
ผู้หญิงอยากที อืม อืม
VMPLUS ให้น้องผู้หญิงเนี่ยเอาไปให้น้องผู้ชายเขากิน
อืมอย่างเงี้ยก็ได้
รับรองรับรอง
อย่างเงี้ยก็ได้แต่ถ้าเป็นในกรณีที่ผู้ชายอยากมีถี่แต่ผู้หญิงไม่มีบางคนบางคู่เขาผู้ชายเขาก็ไปซื้อกินข้างนอกไงเพราะว่าอารมณ์เขาอยากจากที่เคยคุยคุยกันมาเนี่ย
อืม ก็ช่วยตัวเองมั้งมะ
ไม่คืออารมณ์เขาเหมือนประมาณว่าเขานอนอยู่กับแฟนเขาเหมือนไม่ใช่แฟนกันนึกออกไหมเพราะว่าแค่แตะแค่อันเนี้ยเหนื่อยพรุ่งนี้น่ะอะไรอย่างเงี้ยพรุ่งนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม สะบัดจะไม่กระถีบมันลงไปเลย
ใช่ จนผู้ชายรู้สึกว่าเหมือนไม่ใช่แฟนกันเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยเพราะผู้หญิงอาจจะเหนื่อยทำงานยุ่งนั่นนั่นอะไรเงี้ย
แต่อันนี้เป็นกรณีของผู้หญิงที่อยากถี่ทีนี้พี่ก็เลยแนะนำว่าถ้าน้องอยากถี่แล้วแฟนไม่ไหวเนี่ยนะคะก็จัด
อืมอืมอืม อืม
VM พัดไปให้นะคะหรืออีกตัวช่วยหนึ่งก็หาอุปกรณ์ช่วยตัวเองบ้างอะไรบ้างฉีดน้ำบ้างอะไรมั่งฝัก
ค่ะ คือ อื ม อืมแต่ต้อง
บัวช่วยได้
ธรรมชาติรอบตัวเราสามารถช่วยเราให้ฟินได้ค่ะ
ค่ะหมอนข้องหมอนข้างอะไรฝักบัว
หมอนข้างนี่คือเราต้องเข้าไปขย่มมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็อยู่อย่างไง
ดิวโด ขี่ม้า
<laughs> ขย่มอย่างนี้เหรอขย่มกับหมอนข้างอย่างนี้เหรอ
สีเอาส
สีอ๋อีสีเอาถูถูเอาอ๋อ
ถูถู ฝักบัวก็ได้ฝักบัวก็ฉีดไป
อืม อย่าเปิดแรงจนเกินไป <laughs> จากที่ฟินอาจจะโอ้เข้าโรงพยาบาลกันได้
แนะนำว่าเดี๋ยวมันจะ ก็ช่วยได้ผู้หญิงก็มีเวลาที่แบบว่าสามารถไปช่วยตัวเองบ้างก็ได้อุปกรณ์เดี๋ยวนี้ก็เยอะแยะไข่สั่นดิวดงดิวโด
อืม อืม แต่จริงๆแล้วเราควรจะหันหน้าเข้ามาหาการคุยกัน
ไม่ใช่ก็คือ3 รอบแล้ว
สามรอบแล้วก็เอา
ก็
พักเถอะ
3 รอบแล้วหนูอยากถี่กว่านี้อยากถี่กว่านี้ก็ไปเข้าห้องน้ำ
เอาอีกงี้เหรอ อืมถ้าคุณอยากถี่คุณอาจจะต้องเพิ่ม
เอาอีกจะเอาหนูจะเอาอีกอย่างเงี้ย
วอล ลุ่มของเสียงอ่ะเพื่อให้คู่หนองเรามีการตื่นตัว
ทำไง วอลลุ่มของ
เพิ่มขึ้นไปดิเพิ่มเสียงขึ้นไปเออ
แล้วหันไปอีกทีผู้ชายเงี้ย ผู้ชายฟ้าเหลือกอยู่
เออ เออบางทีถ้าเขาหมดแรงแล้วเราก็ไปของเราไปเออปลุกเขาสิปลุกเขาสิถ้าอยากจะทั้งวันทั้งคืนอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยปลุกเขาสิปั่นสิปั่นปั่น
คือ บิวก็ไม่ขึ้นแล้วปะ ก็ขึ้นไปขย่มเขาเอง ปลุกยังไง นั่นแหละสุดท้ายนะคะถ้าอยากจะว่าถี่ๆทั้งวันทั้งคืนขนาดนั้นก็จัดไปเลยค่ะ VMPLUS นะคะทานทุกวันไม่พอก็จัดไปก่อนที่จะมีอะไรนะ
อืม ค่ะ อืม อืม
2 เม็ด จัดไปครึ่งชั่วโมงก่อนที่จะปฏิบัติภารกิจรับรองว่าถี่สมใจแน่นอ
ค่ะ สมใจแน่
นจ้า
ขนาดนั้นเชียวผู้หญิงทานได้นะคะผู้ชายทานได้นะ
ผู้หญิงก็ทานได้เป็นยาบำรุงแต่ถ้าผู้หญิงถี่แล้วก็ไม่ต้องไปทาน
ถูกต้องค่ะ เออแต่ว่า
เดี๋ยวจะหนัก
ถ้าเกิดว่ารองรับเอาไว้กันไม่หล่อลื่นตัวนี้ก็สามารถช่วยทำให้
ช่วย
น้ำของคุณออกมาเดินได้สะดวก
จริงๆต้องบอกว่าตัวนี้มัน
เออ
คือเราทานไว้สำหรับเป็นยาบำรุงนะคะช่วยแบบว่าทำให้แข็งแรงมีสารสกัดเนี่ยนี่มีเห็ดหลินจือ
ได้ค่ะ อืม ค่ะ แล้วอะไรอีกอะลืม
มี oyster หอยนางรมสกัดนะคะ
<laughs> อ่าอ่าฮะ
นะคะ
กระเทียม
มี
พริกไทยตะไคร้ไม่ใช่ <laughs> เออ
สารสกัดจากกระเทียม อุ้ย หลายสิ่งหลายอย่างนะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศของคุณนะคะ
ค่ะ อืมอ่ะ
ต่อไม่ติดก็ต่อให้ติดได้ด้วย VMPLUS นะจ๊ะ
ถูกต้อง ก็โทรเข้ามาได้ค่ะ 0843600101 ค่ะ
การันตีโดยบริษัทไทยเฮลท์นะคะและแน่นอนนะคะใครที่สนใจ
อืม
ไปหาซื้อได้ที่วสันต์หรือว่า 7 Extra ทุกสาขาค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่
หมดเร็วอ่ะเราต้องกลับไปถี่กันว่า
ถูกต้อง
ถี่
เจอกันใหม่นะคะ
ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย สวัสดีค่ะ